สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า บ่ได้ไปไส อยู่สวนคือเก่าค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่านะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องมนิสา แก้วดีเด้อพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้กัน คุยกันพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ FC ใหม่ FC เก่า ฝั่งไทยฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศพี่น้อง FC ใหม่ก็เยอะ FC เก่าก็เยอะ ฮักกันแพงกันพี่น้องจ๋า เจอกันอยู่สวนคุณยายพี่น้องจ้า สวนมินิคุณยาย ผู้ใดพื้นที่น้อยคุณยายทำให้ดูแล้วค่ะ อัปเดตใหม่พี่น้องจ้า มื้อนั้นคุณยายเฮ็ดนาแป้งลงคลิปไปแล้ว มื้อนี้อัปเดตใหม่ พื้นที่น้อยพี่น้องจ๋า ปลูกใส่ถุงดำ ปลูกใส่ล้อรถ ปลูกได้ทุกอย่างเลย อันนะค้างหมากถั่ว ค้างถั่ว อันนี้มะเขือได้พี่น้องจ้า มะเขือเปราะ มะเขือละอันกินกับแจ่วนี่ อันนี้จักคุณยายปลูกหยัง อันนี้กำลังสิขึ้นนี่ อยู่ถุงดำนี่พี่น้องจ้า คุณยายบ่อยู่ บ่ฮู้คุณยายปลูกหยัง เบิ่งคุณยายหดน้ำมัน เห็นแต่ฮาก น้ำมันลงเยอะ ฮากมันลอย กบไว้ มะเขือเขือบ่เนาะ แม่นอยู่บ่ ถ้าเบิ่งตอนมันใหญ่เนาะพี่น้อง น้าแป้งก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นต้นหยัง บ่ได้ถามคุณยายก่อน มีมะเผ็ดพี่น้องจ้า มะเผ็ด มะถั่ว มะเขือ ต้นหอม ผักบั่ว ต้นหอมกับผักบั่วก็คือกันล่ะเนาะพี่น้อง พืชผักสวนครัวคุณยายพี่น้อง คุณยายปลูกใส่ถุงดำ สวยงามค่ะ พื้นที่น้อยพี่น้องจ้า ปลูกไว้กินอยู่เฮือน ปลูกไว้หน้าเฮือน ผักบั่วกำลังงาม เดี๋ยวอันคนมาส้มสวนเขากำซื้อไปพี่น้องจ้า เดี๋ยวกะอันทัวร์ลง เดี๋ยวกะเกษตร เดี๋ยวกะอันกรมพัฒนาที่ดินมา เขากะมาดูงาน มาเบิ่งงานกะหิ้วไปผู้ละสองสามถุงพี่น้องจ้า เดี๋ยวกะหมดอันนี้ค่ะ ถ้าอันคนมาเบิ่งงาน คนมาศึกษาดูงาน คนมาศึกษาดูงานดุพี่น้องจ๋า อยู่สวนคุณยาย เดี๋ยวน้าแป้งสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งนี่ คุณยายปลูก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถั่วพูพี่น้องจ้า รอบนี้กะดกอีกละ มันหมดไปละรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ดกอีกแล้ว เพิ่นปลูกอยู่อันถุงดำ อ้า หมากเผ็ดอันนี้กะดกเด้ บ่ได้หาไม้มาค้ำไว้ หมากหม่อนกะดกพี่น้องจ๋า คุณยายตอนกิ่งมัน ตัดกิ่งมันลด เบิ่งผู้ลูกหม่อน ลูกหม่อน ลูกหม่อน หมากหม่อนซ้อนผ้า อันนี้ข้างบ้านคุณยาย ข้างบ้านคุณยายก็สิฮกแน่พี่น้องจ้า อันนี้คนงานเพิ่นเกี่ยวข้าวละ พุ้นละ หลังเกี่ยวข้าวแล้ว พุ้นละเจอกับคนงานใหม่ ช่วงนี้คนงานเกี่ยวข้าวแล้ว หมากหม่อน ดกดก คุณยายตอนกิ่งมัน ตัดกิ่งมันใหม่ แนมแบบนี้บ่ค่อยชัดดอกเนาะพี่น้อง เบิ่งพุ้น แนมแบบนี้บ่ค่อยชัดดอก น้าแป้งสิพาไปเบิ่งอัน พาไปเบิ่งถั่วพูพี่น้องจ้า ย่างเลาะสวนก่อน ก่อนสิเก็บของให้คุณยาย เดินเลาะสวนก่อน พาเอฟซีเบิ่งสวนซะก่อน แต่เก็บของน้าแป้งคงสิบ่ได้เก็บให้เบิ่งดอกพี่น้องจ้า มือกล้องบ่มี แถวปลายนี่กะมีบอน มีต้นไม้ มีอันผักที่กินได้พี่น้องจ้า อันนี้ก็ผักแพว ผักแพว ผักบั่ว เดี๋ยวน้าแป้งสิพาไปเบิ่งอันของกอกไว้ อันนี้ยังบ่ได้เตรียมตัวปลูกอยู่ ลัด ย่างลัดไปทางนี้เนาะ พี่ เบิ่งน้องพลอยมากอกอันต้นน้อยหน่า ต้นมะเขียบขึ้นหมดละ น้องพลอยกับน้องนลินมากอก กอกถุงดำต้นมะเขียบขึ้นแล้ว ขอนเห็ดได้นี่พี่น้องจ้า ขอนเห็ดมันยังบ่ออก ขอนเห็ดบด มันลักออกอยู่บ่บุ ขอนเห็ดบดปีนี้ยังไม่ออกเลย ยังบ่ออก โอ้ ผักคุณยาย ผักพอแยกแล้วได้นี่ ผักพอปลูกแล้ว เบิ่งถั่วพูพี่น้องจ้า เบิ่งพู ดูถั่วพูคุณยายสิ ดกเป็นดก โอ้ เป็นฮอดขี้ดิน โอ้ เก็บได้ละหน่วยนี่ โอ้ ย้อยยำย่างอยู่ ถั่วพูดกแท้พี่น้องจ้า รอบนี้กะดก ถั่วพูดกๆ เลย สวนคุณยายมีทุกอย่างพี่น้องจ๋า คุณยายเป็นคนขยัน แม่น้าแป้งนี่แหละ ถั่วพูดกๆ เลย แต่เช้าหายังแดดพี่น้องจ้า แดดกระดอกระเดีย ว่าพายุสิเข้าหาอย่าเพิ่งเข้าเด้อ ยังบ่ได้เก็บข้าวอยู่ ยังไม่ได้เก็บข้าวอยู่ ยังบ่ได้เก็บข้าว เก็บข้าวขึ้นเล้า ถั่วพูดกมากเลย อันนี้เก็บได้แล้วได้ มื้อนี้สิได้หาเก็บ เบิ่งผู้เครืออันนี้ขึ้น บ่ได้มาเฮ็ดค้างมัน เครืออันมะระ เครือมะระเต็มหนึ่ง เพราะว่าตะค้างตะเก่ามันอยู่ในนี่เนาะ ค้างเก่ามันได้นี่ค่ะ ค้างเก่ามะระอยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋า FC เก่าจะรู้ เบิ่งนี่ มันห้อยลงมาเครือหนึ่งเด้นี่ เครือเดียว เครือเดียว สามสี่หน่วยเลย หมากถั่วพลู โอ้ มันขึ้นตามต้นมะฮุ่งนี่พี่น้องจ๋า โอ้ ขึ้นนำต้นมะฮุ่งนี่ เกาะอยู่ตามต้นมะละ อ๋อ ทางพี้แฮ่งดก โอ้ ทางนี้ยิ่งดกจ้า นี่ ป้า จุ่มนี่หั่นนะ จุ่มนี่สาม คักแท้ ป้าติโต ดกเป็นดก ผู้ พุ่มนี่ ดกดก ดกและดกและดก โอ้ย แดดส่องตานี่ แดดส่องตาละ แดดส่องตา เก็บของเนาะพี่น้องจ้า มันสายแล้วมันสิฮ้อน ตอนเช้าก็เก็บของพี่น้องจ้า ยามมะแลงลงมากะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวสองไฮ่ คุณยายเอาไว้เฮ็ดข้าวปลูก คุณยายให้เกี่ยวเอา แต่อันอื่นหั้นแล้วหมดละ เอารถเกี่ยวหมดละ กะหล่ำปี มีหยังเกาะ ผักกาดเขียวปี ที่เอาไว้เฮ็ดคั้นส้มหั้นเนาะพี่น้องจ๋า ที่น้าแป้งปลูก ผักกาดเขียวปีขึ้นแล้ว ผักกาดเขียวปีกับต้นอันนี้ ต้นมะเขือเขือ สองแปลงนี่ผักกาดเขียวปีเลย สองสามแปลงนี่ พี่แปลงนี่อัน ผักชี ผักหอมป้อม ผักหอมป้อม ผักชี ต้นผักหอมป้อมพี่น้อง หอมป้อม หอมป้อมกำลังใหญ่ ทางนี้จะเป็นผักสมปิได้อพี่น้องจ๋า คุณยายหว่าน หว่านทั้งมะเขือเขือ มะเขือเขือกับอันกะหล่ำ ต้นกะหล่ำ กะหล่ำบ่ แม่นอยู่บ่กะหล่ำ ทางพู้นจะเป็นสลัดกรอบพี่น้องจ๋า โอ้ แดดล่ะ อันนี้จะเป็นสลัดกรอบ พอแยกแล้วได้นี่ หัวบักใหญ่บักใหญ่ได้นี่พี่น้องจ๋า นะแปลงแยกปีที่แล้ว ปีนี้จะได้แยกแล้ว ฮ้อนละ หากะ 8 โมงหนึ่งได้นี่ แล้วยังส้มสวนใหม่พี่น้องจ้า น้าแป้งสิไปหาเก็บของละ ของใส่ไก่ก็เต็มหมดละ ผัก ผักชี ผักเสือ แถวนี้จะเป็นผักอีตู่ คุณยายลงผักอีตู่ คุณยายลงผักอีตู่แล้ว ผักอีตู่กำลังงาม น้ำท่วมได้พี่น้องจ้า บงนี่ฮะ น้ำท่วม เบิ่งยอดอันนี้ ยอดผักบุ้งแก้วนี่ ยอดผักบุ้งแก้ว ป้า เบิ่งพุ้น มีแต่ยอดใหญ่ๆ ผักบุ้งแก้ว มื้อนี้บ่แม่นสิได้ตัดบ่นี่ ยอดผักบุ้งนี่นะ ตาสะออน เดิน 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 อ๋อ ยอดผักบุ้งแถวนี้หั่นนะ แตกใหม่พิลึกแล้ววะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ ยอดใหญ่ๆ งามๆ เลย โอ้ย หน่อไม้ฝรั่ง อ๋อ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องจ๋า ไม้ฝรั่งกำลังเกิด อ๋อ นี่ดินี่ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เกิดหมดแล้วหน่อไม้ฝรั่งคุณยาย หน่อไม้ฝรั่งเกิดแล้ว ไปพี่น้องจ้า ไปหาเก็บผัก เก็บผักเก็บหญ้าแล้วตะเว็น แล้วไว ถั่วปีออกแล้วเด้อ ถั่วปีคุณยาย ถั่วปีคุณยายขายหลายรอบแล้วจ้า แฮ่งย่างแฮ่งหลายพี่น้องจ้า ของในสวน ย่างบ่ทั่วดอก ย่างไม่ทั่วไม่ถึงหรอก เบิ่งมื้อละน้อย เบิ่งมื้อละน้อยละน้อย เบิ่งหมากหุ่งก้านยาวคุณยายนี่ มะละกอก้านยาวพี่น้องจ้า เบิ่งหู งามแท้ ห้อยตุลุตรงเลนอยู่ มะละกอก้านยาว อ๋อ เฮ็ดใบหมากหุ่งคุณยายหักละ ก้านยาวอีหลีได้พี่น้องจ้า เบิ่งพู้น เป็นพวงเป็นเครือลงมาพู้น อ๋อ คักแท้ มะละกอก้านยาวพี่น้อง เคยเห็นอยู่บ่นี่ พู้น นำก้านมันขึ้นไปพู้น พู้น อันนี้บ่ได้ก้านยาว อันนี้ก้านสั้น อันนี้ลูกอุ้มปุ่มหนึ่ง อันนี้ อันนี้ก็ก้านสั้น มีแต่ต้นดกๆ พี่น้องจ๋า หมากหุ่ง เอฟซีผู้ใดอยากมาเที่ยวสวนคุณยายมาเลยจ้า ได้เต็มไม้เต็มมือเมือพี่น้องจ๋า หมากหุ่งก้านยาว ได้เต็มไม้เต็มมือ ถามอะไรมีหมดเลย เอา อันนี้ ก้านนี้มีสองหน่วยได้ก้านเนี่ย อ๋อ นี่เด้นี่ ก้านนี้มีลูกนี้กับลูกนี้พี่น้องจ๋า ก้านหนึ่งมีสองหน่วยก็มี เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ